เดี๋ยวนี้มีเจ้าหน้าที่บริการอย่างดีครับ ปลอดภัยสูงครับผม ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาดูให้ตลอดเวลา ช่วงนี้เป็นช่วงการขายไม้ดอกไม้ประดับครับผม ก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่มาจากต่างจังหวัด บางทีก็มาจากนนทบุรี บางบัวทอง บางใหญ่ครับผม มีบางทีก็มาจาก เรียกว่า กระทุ่มแบนอย่างเงี้ยครับผม ด้านหน้าเราเรียกว่าวาซาวิเซีย หรือหงแดงครับ อันนี้หรือหงแดงหรือวาซาวิเซีย Hi guys, we are at จตุจักร Weekend Market ครับ วันนี้เป็นที่ขายต้นไม้ครับผม เดี๋ยวผมเดินช้าๆ เพราะว่ากล้องมันจะ สั่น นี่ก็จะเป็นไม้ประเภทเรียกว่าอย่างอินเดีย แล้วก็มีนกน้อยครับผม นกน้อย ก็มีไม้ พิโลทอง แล้วก็มีส้มจี๊ด อันนี้ก็จะเป็นไม้ลักษณะไม้ เข็มครับผม เข็มโดเข็มงาม แล้วก็มีไม้หลายอย่างครับผม มีหน้าบัว มีไม้ใบ มีทองอุไร อันนี้ก็เป็นเรียกว่ายาง เรียกว่าไทรใบสักครับผม แล้วก็มีช่อม่วง มีมะนาวแป้น ครับผม ก็เป็นไม้ มีเรียกว่า ชมพูนุช แล้วก็เรียกว่า บลูซันเวีย ก็มีไม้กระถาง มีหลิวไต้หวัน แล้วก็มี เรียกว่าหญ้าขาว เรามาหาไม้ที่หาง่ายๆก็หาไม่ได้ครับ เหมือนกับว่าของมันจะไม่ค่อยมี เดี๋ยวเขาเก็บกัน ด้านหลังเราหลิวจีนหรือหลิวลู่ลม ก็ราคาอยู่ที่100กว่าบาท ไปแล้ว ครับผม อันนี้ก็จะเป็นไม้ลักษณะไม้ใบครับผม ลิ้นมังกร ลิ้นเป็นลิ้นมังกรพันธุ์พิเศษ